ท่านประธานที่เคารพ ผมสาธิต วงศ์หนองเตยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ ผมเห็นเพื่อนสมาชิกหลายท่าน ได้ลุกขึ้น แสดงความเห็น ต่อการที่คณะกรรมาธิการได้มีมติ ตัดร่างมาตรา 3 ของกฎหมายฉบับนี้ออกไป หลายคนก็แสดงความดีใจว่าคณะกรรมาธิการ น่าจะเห็นด้วย กับเพื่อนสมาชิกจำนวนมาก ในทำนองว่า เมื่อตัด ร่างมาตรา 3 ออกไปแล้วจะทำให้กัญชากลับไปเป็น ยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมเกรงว่าเพื่อนสมาชิกจะดีใจเก้อครับ เพราะดูแล้ว ที่กรรมาธิการได้ลุกขึ้นมาชี้แจงโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานกรรมาธิการตั้งแต่ต้นนั้นเนี่ย เป็นเจตนารมณ์ในการตัดที่ ไม่ตรงกันเลยหรือเรียกได้ว่าตรงกันข้าม กับที่เพื่อนสมาชิกอภิปรายครับ ที่สำคัญก็คือว่า แรกเริ่มเดิมทีท่านประธานกรรมาธิการบอกว่า ให้กรรมาธิการท่านหนึ่งประธานโทษเอ่ยนามคือท่านพันสิริลุกขึ้นอภิปราย ท่านพันสิริก็ลุกขึ้นอภิปรายในนามกรรมาธิการ ว่าการตัดออกไปก็แปลว่ากัญชานั้นกลับไปมีสถานะ เป็นยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งสอดคล้องตามอนุสัญญาของสหประชาชาติ และที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องกัน ตลอดจนกระทั่งท่านได้มีการพูดถึงว่าการที่จะบอกว่ากัญชาไม่เป็นยาเสพติด เพราะในประมวล กฎหมายยาเสพติดได้ตัดออกแล้วก็ไม่ใช่ด้วย เพราะว่าเป็นการยกตัวอย่างว่าเช่น พืชชนิดใดเท่านั้น ปรากฏว่าท่านลุกขึ้นบอกว่าที่ ท่านสมาชิกคือคุณพันสิริ ประธานโทษเอ่ยนามท่านได้ลุกขึ้น ชี้แจงนั้นเนี่ย บางเรื่องเป็นความเห็นส่วนตัว ไม่ได้ตรงกันกับที่คณะกรรมาธิการได้มีความเห็นไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเข้าใจเพื่อนสมาชิกว่า ถ้าตัดร่างมาตรานี้ออก แปลว่าต่อไปนี้ กัญชาจะกลับไปเป็นยาเสพติดอีกซึ่งต้องกลับไปแก้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขวันที่8มิถุนาที่มีผลบังคับใช้วันที่9มิถุนาปี65ก็ไม่ตรงกันกับที่คณะกรรมาธิการ ตัดออกไปก็แปลว่าเจตนารมณ์ไม่ตรงกันครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเป็นความสับสนแน่นอนครับ แต่ถ้ายึดเอาเจตนารมณ์ของสมาชิกที่อภิปราย ในสภานี้เป็นหลักเนี่ย หมายความว่าเมื่อตัดร่างมาตรานี้ออกไปแล้วสภาให้ความเห็นชอบ กระทรวงสาธารณสุขโดยท่านรัฐมนตรีก็ควรจะต้องกลับไปทบทวน ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขฉบับดังกล่าวคือ8มิถุนา65ที่มีผลบังคับใช้วันที่9มิถุนา65 อันนี้เป็นประการแรกที่ผมคิดว่าสำคัญ แต่ถ้าไม่ใช่ ก็จะมีคำถามต่อว่าที่กรรมาธิการตัดร่างมาตรานี้ออกเนี่ย ท่านมีวัตถุประสงค์อย่างใดกันแน่ ท่านประธานกรรมาธิการลุกขึ้นชี้แจงบอกว่า ถึงจะตัดหรือไม่ตัด ก็ไม่มีผลใดๆกับกฎหมาย คำถามก็จะมีต่อมาอีกว่าแล้วบัญญัติเอาไว้ทำไมตั้งแต่ต้น เพราะอย่าลืมว่ากฎหมายฉบับนี้ เข้าสู่สภาหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุข ได้ออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่8มิถุนายน65ซึ่งมีผลบังคับใช้9มิถุนายน65ปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดแล้ว นี่จะเป็นคำถามต่อไปครับ แต่ในเชิงข้อกฎหมายที่ผมขออนุญาตลุกขึ้นถามท่านกรรมาธิการอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการเขียนบทบัญญัติแบบนี้ไว้ในกฎหมาย เสมือนกับเป็นการให้อำนาจ ผู้อนุญาต ตามกฎหมายกัญชาฉบับนี้ ว่าถ้าท่านอนุญาตไปแล้ว กัญชาที่ดำเนินการตามกฎหมายฉบับนี้ไม่ถือว่าเป็นยาเสพติด แต่พอถอดมาตรานี้ออก อำนาจตรงนี้ของ คณะ ผู้ที่จะต้องอนุญาตหรือผู้อนุญาตตามกฎหมายนี้จะเป็นอย่างไรครับ อันนี้จะเป็นความสับสนมาก เพราะว่าขณะนี้กัญชาถูกปลดออกจากยาเสพติดตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขไปแล้ว กฎหมายฉบับนี้มุ่งหมายที่จะไปควบคุม แต่พอตัดมาตรานี้ออกไปท่านจะไปควบคุมอย่างไรเพราะประกาศกระทรวงในขณะนี้บอกว่ากัญชาไม่ได้เป็นยาเสพติดแล้ว มันจะมีความลักลั่น กันทางกฎหมายหรือไม่ ซึ่งอันนี้ผมเรียนถามเพื่อที่จะให้ทางคณะกรรมาธิการได้ลุกขึ้นมาชี้แจงด้วย เพราะสุดท้ายแล้วผมเกรงว่าเรื่องนี้เป็นกลายเป็นการเล่นกลทางกฎหมายในสภาให้สมาชิกเข้าใจไปทางหนึ่ง แต่ตัวเองรู้อยู่แล้วว่าถึงตัดไม่ตัดออกอย่างไรถ้าประกาศกระทรวงไม่แก้สถานะกัญชาทุกอย่างยังเหมือนเดิมและจะทำให้กัญชายังเสรีสุดขั้วเหมือนเดิมและกฎหมายฉบับนี้ก็แทบไม่มีอำนาจอะไรในการที่จะไปควบคุมอะไรเลยเพราะยังปล่อยให้กัญชาเสรีอยู่นั่นเอง นี่คือประเด็นที่ผมลุกขึ้นถาม แล้วก็ถ้าเป็นเพียงแค่กลวิธีให้ผ่านกฎหมายในสภาเนี่ย ผมว่ามันจะสร้างปัญหาในอนาคตนะครับช่วยกรุณาชี้แจงข้อเท็จจริงนี้ให้คลายความกังวลและให้สมาชิกได้เข้าใจด้วยครับขอบพระคุณครับ